สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูแต้วจะมาสอนเด็กๆวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เรามาเจอกันวันจันทร์นะคะกับเล่มนี้เลยค่ะนะคะ เด็กๆวันนี้นะคะครูแต้วจะเอ่อฝึกการเขียนตัวพยัญชนะนะคะ ดังต่อไปนี้ค่ะมาดูกันนะคะว่าตัวอะไรบ้าง เด็กๆรู้ไหมคะว่าตัวนี้คือตัวอะไรนะคะ อันนี้รูปอะไรนะคะ รูปขวดใช่ไหมคะอ้าวออกเสียงตามครูแต้วนะคะ ขอขวดนะคะ อีกรอบนะคะ ขอขวด ต่อไปมาดูตัวที่สองนะคะ ซอโซ่นะคะ อันนี้รูปโซ่นะคะ เราออกเสียงพร้อมกันก่อนนะ ซอโซ่นะคะ ซอโซ่ ต่อไปมาดูตัวข้างล่าง เอ่อรูประฆังนะคะ เราจะออกเสียงว่าคอระฆัง คอระฆัง ต่อไปตัวสุดท้ายนะคะ เราจะมาทำด้านบนกันก่อนนะคะเด็กๆ ตัวสุดท้ายรูปเอ่อนางมณโฑนะคะ เราจะออกเสียงว่าทอนางมณโฑ ทอนางมณโฑนะคะ เอ่อเราจะมีเราจะฝึกเขียนสี่ตัวข้างบนก่อนนะคะเด็กๆ อันดับแรกวิธีการเขียนตัวขอขวด เด็กๆจำไว้เลยนะคะ ตัวพยัญชนะภาษาไทยจะต้องเริ่มต้นจากหัวก่อนเสมอ เด็กๆทำหัวกลมๆค่ะ ลากขึ้นไปตามเส้นปะเลยนะ หยักครั้งที่หนึ่ง หยักครั้งที่สองลากลงมา แล้วก็โค้งขึ้นไป แบบนี้นะคะ ค่อยๆเขียนนะคะ ต่อไปมาดูตัวที่สอง ซอโซ่จะมีหางขึ้นนะคะ แต่ขอขวดจะไม่มีหางขึ้นอ่ะ เริ่มจากอะไรนะคะเด็กๆครูแต้วบอกแล้ว ตัวพยัญชนะภาษาไทยต้องเริ่มจากหัวก่อน เด็กทำหัวกลมๆ โค้งขึ้นสวยๆ ลากลงมา ลากขึ้นไปนะคะ หยักหัวแบบนี้ แล้วก็ลากลงมาเป็นเส้นตรง ขีดข้างล่างโค้งขึ้นมา เด็กอย่าลืมนะคะ ซอโซ่ต้องหางยาวๆแบบนี้ อันนี้นะคะ ซอโซ่ต่อไปมาดูคอระฆัง อันดับแรกครูแต้วบอกแล้วก็ต้องเริ่มจากหัวก่อนนะคะ เด็กๆก็ลากหัวกลมๆนะคะ หยักลงมาครั้งที่หนึ่ง แล้วก็ขึ้นไปครั้งที่สองลากลงมาม้วนหัวไปข้างหน้าค่ะเด็กๆ แล้วก็ลากลงมาขีดเป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะ ต่อไปทอนางมณโฑนะคะ เด็กๆก็เริ่มจากหัวก่อนเช่นกันนะคะ วันนี้จะเป็นหยักทุกตัวเลยใช่ไหมคะที่หัวนะ จะเป็นหัวแตกทุกตัวอ่ะ เด็กๆก็หัวกลมๆ ลากลงมา ลากขึ้นไป แล้วก็ลากลงมาแบบนี้นะคะ ขึ้นมาข้างบนแล้วก็โค้งแบบนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆวันนี้จะมีขอขวดซอโซ่ ขอระฆัง แล้วก็ทอนางโทสี่ตัว นี่เด็กๆมาดูข้างล่างเขาให้เด็กทำอะไรนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆระบายสีตามตัวพยัญชนะที่โจทย์กำหนดให้ เด็กมาดูก่อนนะ อันแรกเราก็เขียนกันไปแล้วใช่ไหมคะ ขอขวดนะคะ เด็กเขาบอกว่าให้เด็กใช้สีตามที่โจทย์กำหนดนะคะ มันจะมีสีม่วงอ่อน ม่วงเข้ม แล้วก็สีส้ม แล้วก็สีชมพูหรือออกแดงๆก็ได้นะคะ ทีนี้ตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยขอขวดกับคอระฆังคุณต้าอนุญาตให้ใช้สีม่วงเหมือนกันละค่ะ เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นม่วงออกเป็นม่วงเข้มนะคะ เผื่อบ้านไหนไม่มีสีอ่อนนะคะ เราก็ใช้สีเดียวกันไปเลย เเด็กมาดูตัวแรกเขากำหนดมาให้ขอขวด ให้เด็กระบายสีทับตัวพยัญชนะขอขวดนะคะเด็กๆก็ดูตัวแรกขอไข่ใช่ไหมคะเด็กๆไม่ใช่ก็ไม่ต้องระบาย ต่อไปขอขวดนะคะอ่ะครูเต้าขอเปลี่ยนเป็นสีชอล์กแป๊บนึงนะคะ อ้าวครูเต้าก็จะระบาย อันนี้ขอขวดเหมือนกับตัวที่เขากำหนดเราก็ระบาย เด็กๆระบายอ่อนๆนะไม่ต้องเข้มมากนะคะ จะได้เห็นตัวพยัญชนะข้างในอ้าวต่อไปขอไข่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าโจทย์กำหนดขอขวดซอโซ่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ แล้วก็ซอโซ่ไม่ใช่เสร็จแล้วหนึ่งข้อ ต่อไปมาดูข้อข้างล่าง เป็นสีม่วงเข้มขอระฆัง เด็กๆดูนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆระบายสีม่วงนะคะ ตัวพยัญชนะขอระฆัง อันดับแรกนอนอหนูพูดตามคุณแต้วนะคะ อันนี้ตัวบอใบไม้นะคะ อันนี้ขอระฆังใช่ไหมคะ ถ้าใช่เด็กก็ระบายไปเลย อ่อนๆพอนะคะ ไม่ต้องให้เข้มมาก ต่อไปขอขวดใช่ไหมคะ ไม่ใช่เราก็ไม่ต้องระบาย แล้วก็มอม้าก็ไม่ใช่เราก็ไม่ต้องระบาย ต่อไปมาดูดอกไม้สีส้ม เราก็หยิบสีส้มขึ้นมาเลยนะคะคุณต้าก็หยิบสีส้มมาแล้วนะคะ ต่อไปเขาบอกว่าให้เด็กระบายซอโซ่ด้วยสีส้ม ขอขวดใช่ไหมคะเด็กๆไม่ใช่เราก็ไม่ต้องระบาย อันนี้ขอไข่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ อันนี้ขอไข่ใช่ไหมคะ ก็ไม่ใช่อีก อันนี้ขอขวดใช่ไหมคะ ไม่ใช่ อันนี้ซอโซ่เด็กๆดูนะคะ ขอขวดจะไม่มีหาง แต่ซอโซ่จะมีหางขึ้นไปเราก็ระบายเลย ระบายอ่อนๆนะคะเด็กๆทับไปเสร็จแล้ว ต่อไปมาดูดอกไม้สีชมพูนะคะอ้าวครูต้าก็มีเอ่อดอกไม้สีชมพูคือทอนางมณโฑนะคะ เด็กๆก็ดูทอนางมณโฑหัวจะแตกนะคะ อันนี้อ่านตามครูต้านะคะ คอระฆังใช่ไหมคะ ไม่ใช่ หอหีบใช่ไหมคะ ก็ไม่ใช่อีก ขอขวดใช่ไหมคะ ไม่ใช่ อันนี้ทอนางมณโฑเด็กๆก็ระบายก่อน เสร็จแล้ว แล้วก็ทอทหารหัวจะไม่แตกเราก็ไม่ต้องระบายนะคะ วันนี้ครูแต้วฝากการบ้านนะคะสองเอ่อสองอย่างเลย คือ คัดฝึกคัดนะคะ แล้วก็ระบายสีตามตัวพยัญชนะนะคะ วันนี้ครูแต้วฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ